สวยมากเลยวิวดีนี่มาทางแรกสวยๆแต่ว่าเดินไต่ขึ้นไปนะรอบเนี้ยเหนื่อยมากวันนี้จะรอดหรือเปล่าไม่รู้เพื่อนบอกสองชั่วโมงครึ่งเดินไต่ขึ้นไปบอกถึงยอดไหนไม่รู้เห็นบอกยอดโน้น Oh. So, so. <laughs> all the way up there yes. Oh no Ooh. dying already first start <laughs> Yeah after done huh? After we're done we feel good. นี่ขอบเป็นคนสุดท้ายนู่นเพื่อนอยู่ตรงนู้นกันหมดนี่เดินไต่เข, umes, ขはは inte, าขึ้นไปเรื่อยๆจากเขาข้างล่างจนถึงข้างบนเลยนะเนี่ยมาจากข้างหลังนุ่นเหนื่อยหอบเลยตายแล้วเนี่ยจะรอดไหมเนี네่ยเดินคนสุดท้ายไปไปต่อนี่แหละค่ะมาไต่เขาดูเสียงหอบก็รู้ว่าเหนื่อยใช่ไหมคะ It's really nice. Oh. <laughs> okay, <laughs> that's enough. Maybe I might have to go <laughs> Oh my God, there's not enough. เดินไม่จบนะเนี่ยยังเดินไม่เสร็จยังเดินไม่เสร็จเรือสวยมากๆนี่เดินถึงมาอยู่บนจุดยอดเขาแล้วนะคะเนี่ยอยู่จุดยอดเขา uh huh. ส<ว>นี่ก็เดินประมาณชั่วโมงหน่อยๆแล้วเห็นเพื่อนบอกสองชั่วโมงครึ่งนะเ uh huh. ขาเนี่ยเพราะว่ามันใหญ่มากอะคืมไปได้หลายที่ เพื่อนคนนี่แหละค่ะชีวิตช่วงนี้ต้องเป็นอย่างนี้เพราะว่างานก็ไม่ได้ทําต้องออกมาเดินให้ออกกําลังกายมากไม่งั้นอยู่บ้านกินอย่างเดียวก็อ้วนมากโอ้ว้าว so beautiful up here that's really good height today ไปต่อกันยังเหลืออีกไมครึ่งถึงถึงพอยต์แต่ว่าต่อจากไมครึ่งก็ยังต้องเดินไปกว่าจะถึงรถอีกก็ I don't know about that hill Did I gonna die when I come up Oh my god That's pretty high up Oh you mean down here Oh my god Oh no Oh no wonder falling he's gonna see t a slide Oh my goodness! But they laughed so hard. Oh sh Oh my god. <laughs> that's that's even worse than the last one we went, huh? <laughs> oh my god! Look at this. Look at how high. Up. Okay. But go up, I think. Oh my god. <laughs> I'm breathing heavy and heavy. Look at this. Wow, It's beautiful up here, though. ตอนนี้ก็เกือบเดินเสร็จแล้วนะคะหลังจากที่เดินมาประมาณ90นาทีห้าไมล์ของที่นี่แล้วนี่ตอนนี้กําลังจะเดินลงไปข้างล่างตรงนั้นเห็นไหมคะตรงลิฟตรงนู้นนั่นคือที่จอดรถก็อีกประมาณครึ่งไมล์แค่นั้นเองจะถึงรถแล้วก็จะได้กลับบ้านอยู่ข้าวอะ่ะยู่ข้าวมากไปกินข้าวดีกว่า Be back in the morning when the sun starts to rise So mama, don't stress your mind